เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของทุกข์ของประชาชนนะครับที่รัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะขอจะเรียนถึงในสิ่งที่รัฐบาลได้วางโครงสร้างที่จะทำแล้วและทำต่อนะครับ เรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยคงจะทราบว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มาจากรถยนต์นะฮะแล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่อาจจะมาจากการเผาของการเกษตร เรื่องของรถยนต์เนี่ยรัฐบาลก็ได้มีการผลักดันให้เปลี่ยนถ่ายฟลีตของรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์สาธารณะหรือรถยนต์รัฐบาลนะฮะให้เป็นรถยนต์ไฟฟ้านะฮะเพื่อไม่มีมลภาวะ
ครับ
อันที่สองก็คือว่าสำหรับพวกที่ไม่ได้เปลี่ยนผ่านยังเปลี่ยนผ่านไม่ได้เนี่ย น้ำมัน ของดีเซลเนี่ยในปีนี้เนี่ยก็จะมีออกมาตรฐานใหม่คือยูโรห้านะฮะ
ครับ
ครับ
ซึ่งก็จะกำจัดมลภาวะที่มาจากน้ำมันดีเซลเนี่ยได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะฮะอันนี้ก็คือบนท้องถนนก่อนนะครับ
ครับ
เรื่องของเกษตรกรรมเนี่ยก็
อ่าเรื่องเผาป่าเนี่ยทำไง
เรื่องเผาเนี่ยครับคงต้องยอมรับครับว่าในประเทศเนี่ยเราก็ดำเนินการให้เห็นผลแล้วนะครับว่าพวกที่ทำน้ำตาลในประเทศนะฮะที่ซื้ออ้อยในประเทศเนี่ยเวลานี้ก็ได้รวมตัวกันแล้วว่าจะ
ครับ
ครับ
ไม่ซื้ออ้อยจากชาวบ้านที่เผา นะฮะ อ้อยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ได้ทำให้เห็นเป็นรูปธรรมแล้วนะฮะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือควันที่มาจากเพื่อนบ้าน
ครับ
ครับ
อ่า
นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้คุยกับผู้นำอาเซียนนะครับเพราะมันปัญหาที่มันไม่ใช่เฉพาะแค่แหลมทองตรงนี้เท่านั้นเองแต่อินโดก็เป็นใครก็เป็น
ครับ
ครับ
อ่า
ว่ายกให้เป็นวาระแห่งชาติของทุกชาติในอาเซียน
หม่อมปืนครับใช้ connection นายกเนี่ยคุยกับผู้นำประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเมียนมาลาวที่มีปัญหาเนี่ย
ครับ ทำหมดแล้วครับ
ทำหมดแล้วใช่ไหม
ทำหมดแล้วครับแล้ว
แต่ยัง
เออ
ก็อยากคุยกับผู้ประกอบการไทยด้วยครับ
มาอยู่ ครับ ครับ
ที่ซื้อข้าวโพดจากเพื่อนบ้าน
ครับ
อ่า
ว่าไม่ซื้อถ้าเขาเผา
ฮะ อืม
นะครับอันนี้ก็คือการวางโครงสร้างที่จะนำมาสู่ การลดภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้าอย่างระยะยาวและถาวรครับ
ครับ ครับทำหมดแล้วทำไมมันยังมีปัญหาอยู่อ่ะ
ครับ
ก็มันทำหมดแล้วแต่ว่าการที่จะ
เออ
ครับ
เริ่มออกมาเป็นรูปธรรมเนี่ยก็คงต้องใช้เวลาครับ
อ่าครับ
ครับ
แต่ว่าเรื่องบนถนนนี่เรื่องบนถนนนี่ก็อย่างที่บอกเปลี่ยนผ่านแล้วครับ
หมดเวลา ครับ โอเคฮะ
ครับ
ครับ
ได้
อ่า
ผมตอบคุณชัชวาลกันเลยนะครับ
ได้ครับ
นะครับว่าในเรื่องนี้เนี่ย เราทราบกันดีทำความเสียหายมากมายประเมินไว้เนี่ยมีการประเมินปีหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า สองจุดสอง ล้านล้านบาทเสียหายทั้งท่องเที่ยวทั้งทุกอย่างไม่พูดถึงสุขภาพของเรานะครับ แนวทางแก้ไขเนี่ย ที่ยั่งยืนนะครับที่ยั่งยืนเนี่ยจำเป็นต้องมีกฎหมายรองรับก็พรบนะครับอากาศสะอาดที่พูดแต่ไม่ใช่พรบที่มุ่งเรื่องนิติศาสตร์เท่านั้น
ครับ อืม
ต้องเป็นเชิงรัฐศาสตร์ด้วย
ครับ
การบริหารจัดการนะครับทำความเข้าใจนะครับกับพี่น้องประชาชนกับเกษตรกรกับภาคอุตสาหกรรม ว่าเรื่องนี้เราจะร่วมกันแก้ไขปัญหา พรรคพลังประชารัฐก็บอกว่าก็คือแนวทางประชารัฐ
ครับ
ร่วมกันคิดร่วมกันทำแล้วแก้ไขด้วยกันนะครับภาครัฐภาคประชาชนใครคนหนึ่งคนใดทำไม่ได้ เฉพาะหน้าวันนี้เนี่ย คิดว่าจำเป็นนะครับพรรคพลังประชารัฐเชื่อว่าจำเป็นต้องมีหน่วยงานกลาง
ครับ
ที่รับผิดชอบแล้วมีอำนาจเพียงพอที่จะดำเนินการได้วันนี้อำนาจไม่พอแนะนำได้ตักเตือนได้แต่ทำไม่ได้มากกว่านั้นเท่าไหร่
ครับ
ครับ
อันนี้จำเป็นสองการสื่อสารนะครับสื่อสารแล้วก็ต้องมีวิธีไปช่วยเขานะครับถ้าพูดถึงเกษตรกรมีเทคโนโลยีเข้าไปที่จะไม่ต้องเผา นะครับมีทางเลือกที่จะจัดการกับที่ท่านคุณหมอพรหมินทร์ได้พูดแล้วนะครับเศษวัสดุที่เหลือแม้กระทั่งใบไม้เนี่ย เอาไปแปลงรูปได้ไปสร้างมูลค่าได้เรื่องของ
อืม
ที่คุณทิมได้พูดคุณพิธานะครับเรื่องเผาป่าอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ภาคอุตสาหกรรมเช่นเดียวกันกฎหมายมีมากเลยกฎหมายอุตสาหกรรมแต่ต้อง
ครับ
เข้มข้นในการใช้เรื่องรถยนต์เช่นเดียวกันควันดำนะครับต้องเข้มข้นเลย การเปลี่ยนไปสู่รถไฟฟ้าทำแน่นอน
ครับ
และสุดท้ายเลยครับ ต้องสนับสนุนให้สถาบันการเงินเนี่ยพิจารณา
ครับ
ในการให้การ
ครับ
สินเชื่อสนับสนุนเนี่ยเอาเรื่องของมลพิษเนี่ยมาเป็นเงื่อนไขในการสนับสนุนสิน
อ่า
ครับ
เชื่อด้วย
หมดเวลาชัดเจนนะ
เอาละครับ ครับ
ครับ